โอเคก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่ช่อง Simple Plane สี่สอง วันนี้เราจะมาเล่นเกม beamng ได้เหมือนเดิม อะไรวะเนี่ย ก็สำหรับวันนี้เราจะมาเล่นเกม beamng เหมือนเดิมอะไรนะ เออ ไม่มีอะไรหรอก ก็คือเราจะมาทดสอบรถเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เอารถเก่าไปได้ไป โอ้มีหลายมอดเลยอะ เอาจริงมันมีมอดเยอะกว่านี้นะที่ผมจะโหลดแต่แต่โหลดแค่นี้ไปก่อน มันมีแมปด้วยนี่หว่า ลืมลืมลืม ไปโหลดแมปด้วย แมปแลนแหละ ใครเป็นไรวะ พับดาวน์โหลด เรียกรถซูปราไหนไปดูผู้สร้างหน่อยว่าเขามีมอดอะไรบ้าง Crash Master เหอะ Crash Remaster เออมันมีแค่นี้แหละ เอาแมปอะไรดีวะทุกคน แมปนี้ก็ดีนะ อืม แมปนี้ดีกว่า เอ้ยมาทดสอบกันดีกว่าว่ารถคันไหนกระโดดได้กระโดดผ่านบ้าง เออ มาทดสอบดีกว่า เออ อยู่คิดออกได้ไงก็ไม่รู้ แล้วก็รถตู้ไปด้วย อืม โอ้โห มอดเยอะมาก มอดเยอะมากเลย โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวได้จะโหลดสักพักหนึ่ง เดี๋ยวตัดไปตอนที่โหลดเสร็จเลยแล้วกัน โอเค ก็ มันก็ใกล้เสร็จแล้ว คือ มันก็ใช้เหรียญไปเยอะเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร เราจะใช้เหรียญทั้งหมดเลย เอาหยอกเล่นนะ เราจะใช้เหรียญจนกว่าเราจะเหลือประมาณ เจ็ดร้อยกว่าๆแล้วกันนะ หรือไม่ให้เกิดคลิปมันยาวไปผมก็ตัดทิ้งเลย <laughs> ตัดคลิปเลยอะแบบ ไม่ได้ปิดคลิป เออ ตัดคลิปอะไรเรา แล้วเราก็ต้องไปที่แมปนี้ เพราะแมปนี้มันจะไปตรงสะพานที่มันขาดได้ ผมรู้ผมรู้เพราะผมเคยเล่นแล้ว เดี๋ยวมันคือปุ่มตรงไหนวะ ไม่ใช่ ปุ่มตรงไหนเนี่ย อ๋อ โอเค เอาไว้ข้างบน ไลฟ์ฝั่งไหนวะ <laughs> ฝั่งนี้มั้ง อ่าลองดูก่อน ไม่รู้ได้เปล่า โอ้โอ้ค้าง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 แล้วค้างแล้ว โอ้ชิบหายแล้วทุกคนชิบหายแล้ว มันแหลกมันแหลก โอ้ชิบหายแล้ว หนึ่งรอให้มัน generate ก่อนดิ ห่วย ร้อย generate มันมันก็แหลกอยู่ดีนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราตั้งตรงตรงนี้เลย แล้วเราก็จะปรับเป็นกิโลด้วย เอาแป๊บเดียวเหลือแปดร้อยยี่สิบแปดแล้ว งั้นเล่นให้เหลือเจ็ดร้อยไปเลย ดีปะวะ เล่นให้เหลือเจ็ดร้อยเดี๋ยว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 ก็ต้องหายไปนานอีก เออจะมีคนดูปะเนี่ย มีละมั้ง ต่อไปที่เราจะเล่นก็คือคันนี้ อันนี้เป็นเครื่อง วี หก เออในกูเดี๋ยวเดี๋ยวลองอันนี้ก่อน อยากรู้สโลว์ได้จริงเปล่า แต่จริงเราเราก็กดไม่ทันอยู่เลยนี่นะเราเราจะไว้ทำไม เออลบทิ้งตรงไหนวะ ลบ ไอชิดเค <laughs> แม่งทำยังไงให้เลยเว้ย เอาเสียงหายด้วยประเด็น เอาเสียงไม่ได้หายนี่หว่า เออ ก็ว่าอยู่ทำไมเสียงมันเบา สรุปก็คือเสียงมันหายนั่นแหละ เออ ก็ว่าอยู่เปิดเสียงสุดทำไมไม่ได้ยิน เกือบสุดนะเกือบสุด ยูฮู บินไปแล้ว ปัง เฮ้ยกระเด็นตกตรงนี้อ่ะเออเออเฮือ เออเฮือเออเฮือเออเฮือ ก็น่าจะอยู่ได้แล้วมั้ง ต่อไป อ่า ไม่ค่อยชินอ่ะ <laughs> เออ ไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่แล้วเนี่ย ต่อไปก็เป็นรถซูปรา เราจะเอาแบบจูนนิ่งนะ เอ้ย กดผิด ถ้าเกิดเป็นคันสีเหลืองนั่นน่ะ คือแบบ ไอ้ที่มันอยู่ข้างๆรถ รถไอ้เนี่ย ที่มันถอดหลังคาออกอ่ะ เออ นั่นแหละผมไม่ค่อยชอบดีไซน์อ่ะ ไม่ชอบไปตรงพวงมาลัยอ่ะ โอ้กดผิดเดียว นั่นมันมันชอบขึ้นใช่ไหม เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง คีย์บอร์ด คีย์บอร์ด เออ นี่แหละ Q คืออะไรวะ Q ดับเครื่อง E F อ๋อ กด F เพื่อลงรถ เอาไปใช้ได้ เอาไปใช้ได้ Control อ๋อ Control กด อ๋อ โอเค กดเดินหน้าไปหนึ่ง หาก่อน ตัวหนึ่งมันคืออะไรอ่ะ กดไปทั่วเลย <laughs> เออ แต่อันเนี้ยถูก เออหมุนถนนมันมันจะมีหลุมมีบ่อนี่ ไอซูเปอร์แบบจูนี่มันก็ขับยากอยู่ ถ้าเกิดเราไม่ไปเลี้ยวไอ้ตอนที่มันตรงที่มันขับเร็วๆอ่ะเออ มันจะไม่ขับยากแต่ถ้าเกิดเราเลี้ยวตอนที่มันขับ โอ้โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เอือ อันนี้ไม่นับนะทุกคน เพราะสำหรับใครที่หาวิธีการลงรถมานานก็คือกด F นะ เออ สำหรับใครที่อยาก เออสอนมาให้ละ ที่เหลือก็ไปหาตาม YouTube เอาเองนะ มันสอนอยู่ ที่ผมไม่เป็นก็เป็นเพราะว่า ไปยัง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 ไป เลยยูฮู อุ้ย จะรอดแล้วเนี่ย โอเคไม่รอดละ <laughs> หัวลงเต็มๆเลย อือหือ แท็บนี่คืออะไร อ๋อ เปลี่ยนกล้อง อ่ะ <laughs> ไอ้ตะกี้ก็ว่าอยู่ทำไมมันกดไม่ไป ต่อไปคันนี้ <laughs> จำได้เลยคันนี้มันช้ามาก เออ ไม่รู้เรื่องมาทำไม แล้ว แล้วก็ผมมีสมุดที่จดที่จดมอดละ จด จดชื่อ ชื่อคนสร้างอะ เออ มันคือสมุดเรียนเก่าเองอะ คือไม่รู้จะเอาไปทำอะไรไง คือ นั่นแหละ ก็เลยเอามาใช้อย่างนี้แหละ เออ น่าจะคิดตั้งนานนะ อันเก่ามันก็หาย อืม ขับรถไปอย่างสบายชิวๆนะ อืม ไม่ต้องเครียดกับอะไรมาก ตอนนี้ก็คงไม่มีใครโทรมาแล้วเนาะอืม เพราะว่าได้บอกไปแล้ว คือจะถ่ายคลิปคือ คือให้แม่สั่งของอะไรแล้วบอกว่าจะถ่ายคลิปไปแล้ว แม่ก็ไม่น่าโทรมาหรอก ถ้าเกิดโทรมาแสดงว่าลืม เพราะพิมพ์ไปแล้วมันแล้วแล้วแล้วก็อ่านแล้วด้วยเออ ไม่รถตกเออเฮ้อเฮือ เฮืออุ้ย บักเลย เอาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอเคโอเค ตะกี้มันน่าจะบัก มันไม่น่าจะหรอกมันบักแล้ว ตรงไหนวะตรงนี้ แล้วก็ฮะ แล้วก็ไปรถคันนี้ เฮ้ยเป็นเป็นการแต่งดีไซน์ที่ผมชอบจริงๆเลยว่ะ เรียกคันนี้แหละ แล้วกด V กด กด V มันมันคือตัวอะไรอ่ะ กด V ดิ อ๋อกด V ดับเครื่อง โอเคโอเค เดี๋ยวจะสอนเดี๋ยวจะพยายามสอนไปเรื่อยๆแล้วกัน ถ้าเกิดมีช็อตไหนที่มันถ่ายได้อ่ะ เออเดี๋ยวจะพยายามสักเดี๋ยวเลยเดี๋ยวพยายามสอนเออ ลิ้นพันบ่อยนะเรา โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วรถเสียหลักเออเฮือเออเฮือเออ จะขับไปเปิดประทุนไง นี่ แต่คันนี้ก็แรงใช้ได้แหละ ความจริงเกม beamng ก็แต่งรถได้แหละแต่มันแต่งยาก เออไม่แค่นั้นเลยมันแต่งยาก แต่แต่มันก็ไม่ถึงยากขนาดนั้นนะ โอ้ไม่แหลก เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมแหลก อ้าว เอาเฮ้ย อ้าว อะไรวะเนี่ย ค้างยาวเลยทุกคน ทุกคนงงไหม ผมก็งง เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ เออ จู่ๆ จู่ๆเน็ตก็กาก เออ ค้างยาวเลย ดีแล้วที่ไม่ถ่าย Roblox อะ แม่งก็น่าจะค้างจนถึงหลุดเลยแหละ จริงๆก็มี map ที่อยากถ่ายไว้หนึ่ง map เลยแหละ เป็น map เกี่ยวกับร้านค้าแล้วก็ก่อสร้างนี่แหละ แต่ผมก็ยังเอาเอามาเล่นไม่ได้เพราะว่าเออเพราะว่าผมยังไม่ได้เครื่องใหม่เลย เออ เออเออ คือผมจะถ่าย Roblox แบบ ก็ตอนที่ผมได้เครื่องใหม่หรือไม่ก็ เครื่องมันไม่กากแล้วอะ อ๋อไหนดีวะ รถตู้บ้าง อ่าคือตัวอะไรวะ สงสัยอีกแล้ว นี่มันรถแบบต่ำเลยนี่วะเอ้ย <laughs> Enter Enter คือ V V ดับเครื่อง Shift ไม่มีอะไร โอเค รถคันนี้แรงอยู่นะ ทำไมทำไมรถตู้มันเอียงจังวะ เออทำไมมันเลี้ยวอ่ะ ขับตรงแล้วนี่นะ ไม่น่าเอารถเตี้ยมาเลย ดูดิรถโยกรถโยก โอ้ โอ้โห เอือ เอือเอือ หยุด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 อย่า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 โว้โว้โว้เสียหลักแล้วเสียหลักแล้ว ขับไปช้าไปก่อน เออแล้วพวกนี้มันสะบัดง่ายอย่าขับเร็วมาก ไอ้พวกรถที่มันเอียงเองอ่ะเอออย่าขับเร็วมาก เพราะถ้าเกิดรถเสียหลักทีคือบางทีมันชนได้ โอ้โอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ชิต โอ้ชิตไปผิดทางแล้วโลกเอ้ยไปผิดทางไปผิดทางแล้วล่ะไปผิดทางแล้ว ทางนี้ทางนี้ ขับมาได้แค่ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบเอง อย่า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 เอียงดิอย่าเอียงดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยความเร็วตกความเร็วตกโอ้ <laughs> เปลี่ยนรถตู้คันใหม่ดีกว่า รถตู้เวนอะไรวะเนี่ย เออ รถมันเอียงง่ายอ่ะเออ ไอ้คันนั้นขับยากมาเลยมาขับคันนี้ดีกว่า แล้วก็มีตัวโมเดลตั้งโชว์ แต่ไม่บอกหรอกว่าตัวอะไร แต่คนก็น่าจะรู้แล้วแหละโอ้ อย่าเสียหลักดิโอ้ โห เฮือเสียหลักเดียวเฮือเฮือ เฮือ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  เฮ้ยเสียหลักบ่อยยังเลยนี่ชนแม่งเลยพังเลยพังเลยเออ ดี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  ก็ใครอ่านภาษาญี่ปุ่นออกก็อ่านไปเลย อ่านไม่ออกอ่ะ แปลว่าอะไรไม่รู้ ขี้เกียจแปลด้วย เออ เดี๋ยวค่อยไปแปลตอนลงคลิป โห ยี่สิบสองนาทีน่าจะ ไปกี่กิกแล้ววะเนี่ย ว้าว ตูม โอ้โห ตกอีก เออ คิดจังเลยมาตกตรงนี้เนี่ย อืม อืม ถลายลงไปอีก อ่ะ <laughs> โอเค <laughs> คว่ำเลย เออ ถ้า ถ้าเกิดเสียงมันดังไปขอโทษด้วยนะ เพราะว่า แบบ บางทีมันไม่รู้จริงๆอ่ะ อืม นี่คันนี้แรง คันนี้แรง อืม ใช้คันนี้เลย คันนี้แรง เดี๋ยวนาทีที่ เอ่อ ที่เท่าไหร่ดี ที่ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยว ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะออกจากเกมแล้วก็ปิดคลิปละ เออ ไม่อยากเสียเลยไปมากกว่านี้ ขี้เกียจฟาร์ม หรือไม่ก็เล่นรถอีกไม่กี่คันเดี๋ยวก็จะปิดแล้ว เพราะผมไม่ได้เล่นบนคอม <laughs> ถ้าเกิดผมมีคอม ผม ทำคลิปเกม beamng ทุกวันไปละ อืม ผมก็คงไม่เล่นเมลอนเพลย์กราวด์แล้วละมั้ง ถ้าเกิดผมถ่ายคลิปไปเกมนี้ได้ทุกวันนะ เออ โอ้โห โคบา โค โคบายังเอาไม่รอดเลย มาอยู่ตรงนี้อะ แต่อย่างน้อยก็รอดเนี่ยนะ กดผิด กดผิด เอาคันไหนไปคันสุดท้ายดี คันนี้ก็ได้ คันนี้ก็ได้ นี่เมื่อก่อนผมเล่นคันนี้บ่อย ผมนึกว่าเป็นแบบพวก พวกรถสปอร์ต มันคือรถ drift อืม แล้วตอนนั้นก็งงว่าทำไมมัน ทำไมมัน drift ง่ายจัง ทำไมมันเสียหลักง่ายจังเออ เดี๋ยวคันนี้เป็นคันสุดท้ายละ แล้วเราก็จะมาดูรถทุกคันแล้วก็ปิดคลิปเลย เกมนี้ที่ดีก็คือมันคุ้มราคามาก ขัดสามร้อย มีเงา มีการพังที่ ที่รายละเอียดเยอะ อืม แถมลงมอดได้อีก ข้อเสียคือ ไม่รู้อะ ข้อเสียคืออะไรวะ คือราคามันก็ไม่แพงนะสำหรับเกมเนี้ย เออ มันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดไป ไปเทียบกับคุณภาพเกมอะ มันก็คุ้มกับราคา เออ เกมนี้มีข้อเสียอะไรวะ นั่นดีเนาะ เออ เจอ เจอข้อเสียแล้ว ข้อเสียก็คือมันบั๊กง่าย เออ มันบั๊กโคตรง่ายเลย เคยเจอละ มันบั๊กง่ายๆมากเลยอ่ะ อืม เนี่ยยังมีทางไปอีกนะน่ะ นี่รถซูปรา เพราะว่าคนขับก็น่าจะไม่รอดแล้วเลยนะ แต่คันนี้รถอะไรไม่รู้ แต่สภาพก็ยับเหมือนกัน รถตู้คว่ำ นี่ รถตู้ของ อืม ไม่พูด ไม่พูด โอ้โห เครื่องยนต์หลุดมาเลย โอ้โห โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ไปละ บายบาย